อะไร
โตไปจัดการเด้อ
ได้แต่งหญิงได้บางมือสิไปบอกมานามาแต่ง ให้มานาออกมาก่อนเออให้มานามาแต่งหญิงก่อน
จากนี้คือว่า
เมืองนี้แม่สะออนเด้ จะเล่นตาย
ฉากต่อไปเดี๋ยวจะค่อยแก้ลูกเด้อ
เอาแล้วละตีนี่ เอาลบไทยออกตอนไหนอ่ะ
พี่น้อง เวลาอะไรเลยรวมเป็นเดือนปะกินห้องบ่ได้ไปรับแก้วมานี่คือเบา เลยอยากนั่งสองเต่าตายายพ่อแม่ไป
พี่ลบยังไม่ได้ออกเลย ชื่อพี่บัวแล้วจะเปลี่ยนชื่อแล้ว
ใจทีม
ใช่
ใจทีมอยากเข้า
จะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นจะเปลี่ยนเป็นชื่อพี่บัว
เพราะอะไรเนี่ย
บ่ไล่ดิล่ะ
เป็นเด็กน้อยที่แบบ
เขาก็ได้ไล่
ว่ามีผิดที่ให้เหมือนคนผู้หายกระด้
เขาอ่อน
ฉากนี้คือฉากแก้วที่มาทวงสัญญา
พระปิดท้องออกอีกวะนี่ครับ
ใช่
พระปิดท้องออกอีกวะครับ
ออกตัวเพราะว่าฉากนี้เขาสิมาตามดิ
หาอุ้งเองออกดูวัดเบิดคืน
ออกมันขึ้นแล้วนะพระเอกนะ ฉากนี้ก็คือ ตามบทเรื่องนี้คือว่า
พยาการลูกสาว
หลายเดือนมาแล้วยังบ่ได้
ลูกสาวจะออกเบิดคืน สามสากต่อเลย
แม่ผู้ปอยยิ้มไม่ได้โกแขวคุณ
บอกยายปอได้เคลียร์ยายปอด้วย
หน้า13
มันเป็นยังไงกู
ฉากนี้เป็นฉากตากับยาย เดี๋ยวนี่อันนี้พอพยามันออกมา
ชุดอยู่ตอนนี้หลายแต่ชุดเพชรมาหลายอยู่
โอเค
มันยังหลายได้ใส่หลายชุดอยู่
โอ้บอสไปเวลาเปลี่ยนบ่ทันตั้งฉากขึ้นต่อขึ้นต่อเลยก็สั่นไปพี่ไม่ให้พี่หมอนไปเอาชุดรอไงรออยู่ข้างเวทีแล้วเปลี่ยนข้างเวทีเลย พี่หมอนปีนี้ต้องเอาชุดไปรออยู่ข้างเวทีนะ ไม่เอาเปลี่ยนข้างเวทีเลย ใช่ ใช่เปลี่ยนเลยถอดตรงนั้นแหละ มีเตยพร้อม
ตายายไหมแม่
เป็นอย่าง
54กราบบังคมไทยบอกเป็นตรงตัวแต่มันเป็นกวาลำนะ กราบบังคมไทยผู้เป็นใหญ่ในโลกา มองใครนะ ยายกับตาได้เข้ามาในวันนี้
เว้ย
เอาคดีมาแจ้งเอาความจริงออกมาเล่าเรื่องพระโอรสเจ้าเคยเว้าตั้งแต่นานตั้งแต่ไปฮอดบ้านขอเบาดอกขึ้นมาเพิ่นได้คำสัญญาต่อนางมณีแก้ว ว่ากลับวังมาแล้วบ่นานวันสิย้อนกล่าวไปรับเอาบุตรสาวแก้วมณีลูกน้อย
พี่กล้องนี้เบิ่งอยู่ ผู้ใดคุยกัน
แห่แหนเข้าแม่นสู่วัง จังสี่ดอกพระองค์นับตั้งแต่แก้วมณี
ไม่ ไม่รู้
ลูกสาวข้า เก็บว่าของพระรถปิ่นทองได้ ต่อไป เอารถ
แล้วลองหลายเพลงเดี๋ยวสิฮะ
นี่ก็กลายมือนัดมาโดนแล้ว นางเลยให้ผู้ขามาถามทวงสัญญาจากพระองค์สะดอก
เป็นไปจังไดเป็นไปได้จังไดวะ ที่ว่าเรื่องของเฮาสิไปเอาสาวบ้านต่ำๆมาเป็นเมีย ลูกเฮามีคู่หมั้นแล้ว คือทัศมณี ลูกพญา พรหมทัต
ที่แชทบอกคือเก่าแล้
ลูกพญาพรหมทัต บอกเจ้ามันบ้าไปแล้ว
ว
สั่งว่า พวกเจ้าแล้วมันบ้าไปแล้วเว้ย
เธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลย แต่พอการเดินแล้ว ออกสามสี่ฉากคุณอุ้งอิง บอก FC เลยนะตัดสุดประมาณ10ส่วนสีเตยละ10สุด คุ้มแล้ว
ติดต่อ
พระปิ่นทอง พระปิ่นทองคือออกดูแท้ มาแม่น้องสาว
น้องสาวต้องเป็นติวดาก่อนเนี่ยดาท่านไหนเป็นอยู่ เป็นลูกเจ้าเมืองเป็นสายต้องดาเป็น
เป็นความจริงกับเสด็จปู่ แต่ลูกว่าไปย้อนหยังได้ว่าคือซื่อๆดอก ลูกว่าได้บอก
ซ้อม
ลูกว่าได้มัก
เขาอยู่เขาเรียก เขาเรียกว่าหยัง บทใด
สาวเจ้าอยู่ไส
อยู่บนไหน บทยัง แม่นบ่ เออซึมเต็มซึมเต็ม
แย่เอ้ย
แรงแรงแรง ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ เสด็จพี่
โอ้ยมาอีกแล้วนี่มันมาแล้ว
ใช่
เอา มาค่ะ
เราสองคนอยู่
ว่ามันมาอีกกะโหลก
เฮ้ยคนมาเหรอ อุ้ยน่าเกลียด
อยากให้เป็นหน้าต่าง อยากทำ
เฮ้ย ว่ามันมาอีก
อยากถนัดนะ อยาก
เสด็จพ่อ
พ่อ
ถวายบังคมเสด็จ ปู่
ท่านปู่เสด็จย่า
ท่านปู่ท่านย่าเพคะ
เฮ้ย
หรือเราสอบมาก่อนแล้วถวายบังคมเพคะว่าที่ สวามีของอีแก้ว
เฮ้ย เออ
เออ
น่ากลัว
ได้สิอยากได้หย่อนยะหล่อน
ลูกรักไม่ได้
ก็เป็นกระเทยล้อหล่อเลยอะ
แล้วมาเขาสอบ
ถ้าคุณเต๊
มีกี่คนอ่ะ พี่วัดกับพี่ผู้ดี
พ่อเป็นน้ำก่อนอะไรสาวมาลงเป็นอย่าง
พี่คนหนึ่ง พี่ผู้หญิงคนหนึ่งพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ต่อได้ลูกกษัตริย์ผู้สูงส่ง เมาแล้วก็รักษาสัจจะต่อค่ะ รับบ่ได้
อยู่เพิ่งสอนไง
ในช่องพี่อั่งเปา เพลิน
ลูกกษัตริย์ผู้สูงส่ง เมาแล้วก็รักษาสัจจะ
ทั้งสอง แล้วเสียยังลง YouTube
กับมี่
แอบแดง
กับมีขึ้นเขาเลยนะ
นี่ยังนี่
เห็นหนังสิ
มือกลองประจำช่องนะครับ
มือกล่องประจำช่อง ไหนสัมผัสกดลักซิมันดูกดลักซิมัน มาพี่ดู ว่าเขากล่องยาบาทดู
สิบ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 
มันทอง
ปวดมือ
เอาละเอาละเอาในมือลูกชายพ่อมีเช่นกัน เขาเสียความยุติธรรมแก่เจ้า
ที่นั่งบอก
สิบแต่ว่านั่งไม่สิบ
อยู่ตามภาษา
เอาละเอาละเอาละในเมื่อลูกชายพ่อกับมีเช่นกันให้เสียเขาเสียความยุติธรรมแก่เจ้า ภายใน7 มื้อ
แข่งแข่งกันนะ
ภายใน7 มื้อ
8 นาทีแล้ว
คือมันเป็นไปว่าอะไรเขา
แปดแล้ว
แปด
เก้า เก้า
เอาละเอาละในเมื่อลูก